สุด
อืม อืม ไอพี่ไว้
เฮ้ย อืม อืม
พี่ไว้พี่ไว้ แมวต้องเข้ากล้องของแมวนะครับพี่ เอาพี่ไว้
บ่ว่าว่าอยากบ่ว่าหอยเขากล้องว่าอยากเขากล้อง
หุ่นหุ่นน่ะ หุ่นน่ะ บ้า นี่ไว้สมอ ไว้สมอนี่ ให้สมอไหม โอ้เต็มหน้าจอไปละ
น้ำลาย
เห็นสมอไหมโบด หุ่นอีนั่นก็จะเข้ามากล้องนำ
ยังไข่เออคนเดียวรู้คือเจ้าต้องให้ให้เราผมไม่เห็นขนมเนี่ยเขาก็
อืม